สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์เวลาดีๆ อย่างนี้นะครับ เราจะมาพบกันกับรายการ 5 นาทีกับกรมการจัดหางานครับ รายการสาระดีๆ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องแรงงานทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอยู่ในเมืองไทยด้วยครับ โดยเนื้อหารายการในวันนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติลาวและกัมพูชาโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยและทำงานในเมืองไทยนั้นมีมาอย่างยาวนาน เนื่องจากแรงงานในประเทศมีไม่เพียงพอ ทำให้มีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามา ซึ่งบางส่วนที่ไม่ได้รับการจัดการดูแลที่ดี จึงกลายเป็นปัญหาทางสังคม ดังนั้นภาครัฐโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ในการควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวในประเทศ จึงได้ดำเนินการดูแลตรวจสอบ และควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวให้เป็นไปตามกฎหมาย และเกิดประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุด โดยล่าสุดกรมการจัดหางานก็ได้ออกประกาศเตือนนายจ้าง สถานประกอบการ และแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติลาวและกัมพูชา ที่จดทะเบียนราษฎร และได้รับใบอนุญาตทำงานในปีพ.ศ. 2550 แต่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์สัญชาติ ต้องมาพิสูจน์สัญชาติ เพื่อปรับเปลี่ยนสถานะให้เป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองถูกกฎหมาย ภายใน 31 สิงหาคมนี้ หากไม่ไปดำเนินการพิสูจน์สัญชาติ อาจหมดสิทธิ์อยู่และทำงานในประเทศไทย
ครับสำหรับเรื่องการนำเข้าแรงงานโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าในการนำเข้าโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดระบบจัดระเบียบสำหรับแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ นอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะควบคุมการจ้างงานให้เป็นไปตามกฎหมายได้
โดยแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติลาวและกัมพูชา จะต้องเตรียมเอกสารดังนี้ 1. แบบฟอร์มพิสูจน์สัญชาติ 2. รูปถ่าย สัญชาติกัมพูชาใช้ขนาด 2 นิ้วจำนวน 1 รูป และ 1 นิ้วจำนวน 1 รูป สัญชาติลาวใช้ขนาด4 คูณ 6 เซนติเมตรจำนวน 6 รูป 3. บัตรประจำตัว หรือสำเนาทะเบียนบ้านที่ทางการลาวออกให้ หรือบัตรผ่านแดน ส่วนกัมพูชาไม่ต้องใช้หลักฐาน 4. ทะเบียนประวัติ หรือทร38/1 หรือใบอนุญาตทำงาน และเมื่อหลักฐานพร้อมแล้ว สามารถติดต่อพิสูจน์สัญชาติได้ที่ ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จให้วีซ่า และขอใบอนุญาตทำงาน โดยที่กรุงเทพติดต่อได้ที่ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คบางแคชั้น 2 เขตภาษีเจริญกรุงเทพ ในส่วนภูมิภาคสามารถติดต่อยื่นหลักฐานได้ที่ ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จให้วีซ่าและขอใบอนุญาตทำงานชลบุรี ถนนพระยาสัจจา ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองใหม่ จังหวัดชลบุรี และศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จให้วีซ่าและขอใบอนุญาตทำงานขอนแก่น สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หากแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวและกัมพูชามาพิสูจน์สัญชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางการลาวจะให้หนังสือเดินทางชั่วคราว Temporary Passport หรือ TP ให้ ในขณะที่กัมพูชาจะออกเอกสารรับรองบุคคล Certificate of Identity หรือ CI ให้ โดยจะมีสิทธิ์อาศัยอยู่ในประเทศไทย ทั้งได้รับใบอนุญาตทำงาน 2 ปี มีสิทธิ์เดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่ต้องขออนุญาต และยังได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานที่ชำระแล้วในปี 2550 อีกด้วย
การนำเข้าแรงงานต่างด้าวเนี่ยถ้าประเทศเราเนี่ยยังมีการพัฒนาการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เจริญขึ้นเนี่ย ผมคาดว่าความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานต่างด้าวก็ต้องมีอยู่เรื่อยไปเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยแรงงานระดับล่างของเราเนี่ยนะครับได้มีการพัฒนาไปมากขึ้น
เห็นไหมครับว่าเพียงง่ายๆเท่านี้นะครับผู้ประกอบการก็ไม่ต้องกังวลกับการทำงานที่ไม่ถูกต้องอีกต่อไปนะครับส่วนแรงงานต่างด้าวทั้งชาวลาวและกัมพูชาเองก็สามารถทำงานในเมืองไทยได้อย่างสบายใจครับแต่อย่าลืมนะครับต้องรีบไปทำก่อนวันที่ 31 สิงหาคมที่จะถึงนี้ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับยังมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ 5 นาทีกับกรมการจัดหางานได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ